ครับยินวุบวุบอุ้ยอย่าว่าหลุดเลยอย่าหลุดเด้อ คอตกใหญ่ครับ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม นี่ใส่เบ็ดในนาข้าวนี่ละ นี่เบ็ดทั้งเบ็ด สี่สิบกว่าหลังครับแต่ก่อนนั้นมีห้าสิบหลังส่วนมากจะหายครับหายไปเหลืออยู่ประมาณสี่สิบหน่อยๆเลยครับผม มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ใส่เบ็ดมื้อนี้ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผม ขี้กระเดือนครับ นี่ครับผม ขี้กระเดือนขุดมาได้หลายเติบเดี๋ยวสิลองเอามาใส่เบิ่ง เดี๋ยวผมสิใส่ขี้กระเดือนทิ้งไว้แล้วก็ สิขี่รถเลาะหาคุบเขียดครับไต่เขียดคันได้เขียดหลายก็สิเอา เอาเขียดมาเปลี่ยนน้ำครับผมรอบดึกช่วงรอบแรกนี้เดี๋ยวจะเอาขี้กระเดือนไปใส่ก่อน เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่เบ็ดกันครับจังไม่อยากน้องกันยังมือแรกครับผมไป ติดตามมาครับว่าสิหมานปะ ครับพี่น้องผมใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับแย่ขี้กระเดือน เหลืออยู่นิดหน่อยครับได้ยำรอบนึงอยู่ดอก เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งครับผมทุ่มหนึ่งมาเจอกันเดี๋ยวซิมาลองยามเมืองว่า เหยื่อขี้กระเดือนรอบแรกครับ นี่ครับผมไม้ทงหน้าปลาเขานี่ซิหมานบ่ <laughs> มาลุ้นกันเบิ่งครับผมคือผมกาวาซิยามเบ็ดรอบหนึ่งแล้วก็จังซิ หาเลาะไต่เขียดครับผมไต่เขียดเพราะได้ อาจจะเอามาเปลี่ยนครับผมเพราะว่า ไอ้เหยื่อขี้กระเดือนนี่มันหล่อนเร็วครับปลาน้อยมากินนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเบิดครับต้องเอาเขียดมาเสียบไว้เพื่อที่จะ ลุ่นยามมื้อเช้าครับผมไปครับผมนั่งพักผ่อนจะเบิดจังไม่หยาบครับ ครับพี่น้องผม พักไปสักพักหนึ่งครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วครับผม ตอนนี้อยู่นี่หนึ่งทุ่มนี้ฟ้ายังบ่ทันได้มืดสนิทเลยครับยังแบบสลัวสลัวยังแนมเห็นอยู่ครับ นี่ครับผมเวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีครับผม เดี๋ยวสิไปยำเบ็ด ยำเตเว่นเนี่ยครับเพราะว่าไอ้ ยำเสร็จแล้วผมสิเฝ้าไปหา ขี่รถคุบเขียดคุบเขียดไต่เขียดเพื่อที่จะเอามาเสียบแทนรอบดึกครับผม ไปครับผมไปรุ่นเบิ่งรอบแรกแห่สิมานบ่เฮียขี่กระเดือนครับ ประเดิมลังแรก ปาบเข้าไปบ่มีหยัง อึ๊บ เหงียงอยู่คือเก่าครับยังมีเหงียอยู่ หลังที่สอง เป็นจังไดหลังที่สองมีปลากิน แต่ว่าหลุดโอ้ ปลาเข็งพ่อวะ เอ้ยดึงเหียขึ้นไปทั้งฝ่ามันครับเอ้า เงียงยังอยู่ใส่ไปที่เก่า เดี๋ยวผมขอ ยามเบ็ดไปเรื่อยๆครับผม พูละเดี๋ยวถือปลาเดี๋ยวจังซี่อันอันนี้ให้เบิ่งครับจังซี่ไทยเบิ่งครับ แนมไปมีปลากินเบ็ดครับผมดินบักแห้งเลยปลายังวะ อุ้ยลักษณะนี่ปลาดุกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อน ลักษณะนี่คือคือปลาดุกครับผม มาลุ้นเบิ่งครับ ปลาดุกตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ครับผมโอ้ยยังสวยเลย ครับพี่น้องผม แม่มาไม่ป่าถือเบ็ดครับผม ป่ายังวะโอ้ลักษณะดินนี่น่าจะปลาดุกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องนิดนึงครับ นี่ครับดินวุบวุบอุ้ยอย่าว่าหลุดเถอะเว้ยอย่าหลุดเด้อ อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่ครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับไส้เดียวกันครับ ตัวแรกที่ได้เลยครับ ครับพี่น้องผมยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมรอบแรก ประเดิมปลาดุกใหญ่สองตัวครับผม <laughs> โอ้โห นี่ถ้าตัวใหญ่ครับผมปลาดุกไหมว้าดเนี่ยใส่เดือนนี้นี่แหละครับผมมันจะเน้นพวกปลาดุกครับผมปลาคอก็จะบ่ปานใด เดี๋ยวผมใส่เดือนมันนั่นเหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวผมสิไปหาเลาะไต่เขียดเอามาเสียบไว้เพื่อมายามรอบเสาครับผมไปครับผมเดี๋ยวพาไปไต่เขียดครับมื้อนี้ ครับพี่น้องผมเดี๋ยวจะพาขี่รถเลาะคุบเขียดครับนี่แนวคุบเขียดเท่ากับประมาณนี้ครับ ไปหาคุบเขียดมาใส่เบ็ดไว้รอบด้วยครับ ประเดิมตัวแรกนี่เห็นแล้วครับ นี่ครับขี่รถมา คันเท้าเห็นเขียดเท้ากระจอดครับผม จอดแล้วก็เอาไม้คุบ ยับไปให้มันได้ระยะแล้วก็คุบ ปั๊บ เอาเต้นออกจ้อยโอ้ย สิ่งเถอะวะ <laughs> ไปคุบต่อครับ นี่ครับผมย่ำเฮาเห็นเขียดเฮาก็เอาขวดเฮา คุบเลยครับ ปั๊บ นี่ แล้วเขียดมันก็เต้นเข้าไปในขวดครับ นี่ครับ พอคุบแล้วเขียดมันก็จะเต้นเข้ามาอยู่ในนี้ครับ <laughs> ตึ้ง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 นี่ครับ ครับพี่น้องผม ไปขี่รถเลาะ คุบเขียดไต่เขียดมาครับนี่แหละ ได้มาหน่อยนึงครับ พอดีโอ้นักกีฬาคุบเขียดหลายครับมือนี้ <laughs> เขียดมันเลยไม่ค่อยมีครับผม ที่เอามาเปลี่ยนเหยื่อ แล้วก็สิกลับบ้านครับยามอีกจักรอบหนึ่งตอนนี้เวลา สองทุ่มห้าสิบเอ็ดแล้วครับผมที่สามทุ่มแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อ ไปรุ่นเบิงรอบสองสิมานบ่เอาเหยื่อเขียดเสียบ ครับต่อครับผม ไปครับผมไปรุ่นกันต่อรอบสองครับ เนี่ยมาหลังนี่น้ำส่งสีติ่งๆครับผม สายสีเข่ง เดี๋ยวตั้งกล้องครับมีโอกาสมีตัวครับตั้งนี้ เอามาลุ้นมาครับสีหมานบ่ ลังนี่ปลาคอครับ ปลาคอกะใส่งามเลยครับผม แต้มแรกของรอบสองครับเดี๋ยวขอเก็บปางครับ ครับพี่น้องผมเมื่อเบื้องหลังนี่ครับ ไอ ตอนที่ผมมาใส่ตอนแรกหันใส่ปุ๊บกลับขึ้นมาหันมีป่ามาดึงจนขั้นหักครับขั้นเลยนิดเดียวผมก็เลยเกี่ยวเหยื่อแล้วก็เสียบไว้ครับผม เมื่อเบิ่งครับมีป่ากินครับ ปลาคอตกไงครับ โอ้ย ปลาคอตกไงครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมันขั้นเบ็ดเหลืออยู่นิดเดียวเลยครับ ขั้นมันหักครับ ปลาน่าจะปลาตัวนี้ครับมากินจนขั้นหักเลย อู้ตกไงครับ ครับพี่น้องผม นี่ปลากินเบ็ดครับแนมเห็นหนวดครับผมน่าจะปลาดุกกับลังนี่ ตัวบักใหญ่ครับผมปลาดุกนี่ไส้เดียวเลยครับนี่จะตัวยังไง นี่ นี่ตัวยังไงงามครับปลาดุก ครับพี่น้องผมยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนเหยื่อ ไอ รอบสองหันเอาใส่เดือนมายามแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อเขียดครับผม อันนี้ยามสองรอบด้วยครับนี่เด้อ ปลาหาโตครับ ยามรอบสองได้ปลาคอสองโตแล้วก็ปลาดุกอู้มีแต่บักใหญ่ๆครับมื้อนี้เจอแต่ใหญ่ๆเลยครับผม ห้าโตนี้อู้โลกว่าครับผม ปลาดุกนี่มีตัวใหญ่แต่ปลาดุกนี่แนมเบิ้งนี่ น่าจะลักษณะสีคล้ายๆปลาดุกเลี้ยงครับผม สีบ่คือปลาดุกอุ๋ยบ่ได้คล้ายๆกับพวก บิ๊กอุ๋ยประมาณนั้นครับผม จากทุ่มจากย่ามแล้ววะเดี๋ยวเบิ่งเวลากันครับ เปลี่ยนเหยื่อของก็แล้วครับ ใส่เดือนนี้โอ้กินเกือบเบิดสุลังครับ นี่ครับผมที่สี่ทุ่มแล้วครับ สามทุ่มสามทุ่มห้าสิบเจ็ดแล้วครับผม กะกลับบ้าน <laughs> ไปนอนแล้วครับถามมาลุ้นกันเบิ้งมื่นเศร้าว่าเหยื่อเขียดที่เอามาเปลี่ยนไว้นี้ สิหมานบ่เหยื่อเขียดที่ทำงานบ่แหมมาลุ้นมื่นเศร้าครับผมติดตามครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเศร้าๆครับ <laughs> ถ้ามายามเบ็ดครับผมโอ้เมื่อคืนนี้หมานนี่เนี่ยเมื่อคืนนี้ ปลาหาโตนาที่ประมาณโลโลกว่าๆครับผมเดี๋ยวรอบสองเฮามาลุ้นเบิ่ง เปลี่ยนเหยื่อเขียดครับผมแต่ว่าก็บ่ได้เปลี่ยนเบิดทุลังดอกเพราะว่าบางหลังใส่เดือนตอนว่าเปลี่ยนเมื่อคืนมันก็ยังยังอยู่ครับผมก็เลยแต่ว่าก็โอ้หลายเติบครับผมเกินเครื่องครับเหยื่อเขียดเฮาบ่ลุ้นมั้งครับแห่รอบสองเหยื่อเขียดเฮาสิหมานบ่ ตึบตึบ เฮามาลุ้นเบิ่ง ไม้นี่ไม้ปลาดุกครับผมโอ้ปลาดุกหลายขนาดเลยมีตัวใหญ่ที่แรกโตมันสีหน้ามันสีนี่เนาะนี่ครับผมโอ้ยประเดิมลังแรก เห็นหัวเลยครับ ปลาเข็งครับผม นี่เห็นหัวเลยลังแรกอุ้ยมาลังแรกนี่มาเลยครับผมปลาเข็งอันนี้เนี่ยใส่เดือนครับ เดี๋ยว อึ๊บขอเก็บปลาก่อนครับผมเนี่ยมาลังนี่เห็นหัวครับผม ใส่สวยเลยครับใส่สวยเลยอ๋อใส่สวยของรอบสอบครับ เนี่ยไปหลังอยู่มุม ป่าดินบุ่มบุ่มอยู่ครับ อยู่บัวโอ้อยู่ป่าคอ นี่เงี้ยเขียดครับผมตัวเป็นไงปะได แต่ว่าก็ใส่งามอยู่ครับ ผม ใส่บ่ใหญ่ไปไหนครับตัวนี้ จะมากินเขียดครับ เนี่ยมาหลังกันนานี่เบ็ดจมครับผม หญ้าดินงึกๆครับ โอ้มีป่าครับมีป่าเดี๋ยวตั้งกล้องกัน โอ้ มีป่าครับหลังนี่ โอ้ดินแห้งแท้ โอ้ย โอ้ <laughs> จึงว่าห้าวยาขึ้นมา ดิ้นปากขาดรุดไปเลยครับโอ้ เซ็งเถอะวะ เถอะว่าปลา กะใส่ซ้ำมือหนึ่งครับผมตัวไม่ใหญ่ไปเลยโอ้เสียดายแต่วะ เอาครับผมตัวนี้พลาดครับผมจังหวะที่ มันเกี่ยวหญ้าเนาะดึงหญ้าขึ้นมามันดิ้นหลุดครับ ยางมาเห็นขาวๆครับลังนี่ หนาที่ตายมั้ยหนาที่บรอดหรอกครับ ดินบ่บ่ดินเลยครับตายแล้ว แข็งแค่แดครับผม <laughs> ยามต่อครับ หลังนี้เบ็ดจมครับแต่สายสีย่อนๆครับ มาลุ้นมาครับ โอ้ หลุด หลุดครับผมหลังนี่ หลังข้างหน้ามีป่าดินครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับว่าที่ตัวใหญ่ปะ สิสิหลุดอีกคือตัวนั่นปะ ปลาคอตกง่ายครับ นี่ครับผมอุ้ยยังสวยเลย เบื้องหลังนี่ครับผมหอยกันปอนครับผม <laughs> เส้นใหญ่เขียด เอา ตัวน้อยก็เอา นี่ครับผม ตัวน้อยๆโอ้แล้วขอเก็บปลาครับ ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมเบ็ดสี่สิบกว่าหลัง ผลงานนี่ครับผม โอ้ได้หลายตัวเติบอยู่ครับจากตัววะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ปลาหกตัวครับผม แต่ว่าห่างใส่บุญใหญ่คือเมื่อคืนนี่ครับ ปลาในนี่ก็สูสีครับผมสูสีวังโลเนี่ยเพราะว่ามันมีปลาคอตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมพอได้อยู่ได้กิน ไม้นี่อู้ผมเบิ่งลักษณะแล้ว ต้องเอาเหยื่อหัวครับผมไม้แบบนี้ เดี๋ยวพูละขันว่างๆเดี๋ยวสิมาจัดอีกอยู่ครับไม้นี่ที่ว่าโอ้เด็ดครับเด็ด ไป <laughs> ครับผมกระบัดเอาไปจัดเมนูเห็นอย่างดีป่นเสร็จแล้วนะเนาะ ป่าย่ำนี่ส่วนมากผมก็มีแต่จัดป่นครับผม ไปเบิ้งอาจจะได้ป่นปลาดุกครับผม <laughs> อาจจะได้ป่นปลาดุกกินยามมื้อเช้าไปครับผมกลับบ้านครับ มาเบิ้งผลงานกันครับอันนี้รอบเช้านะครับนี่ ปับ นี่ครับผม ปลาคอ <laughs> ตัวจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผม แล้วก็อันนี้ผลงานเมื่อคืนนี้ครับ ผลงานเมื่อคืน อึ๊บเมื่อคืนนี้ผมมีตัวใหญ่ครับปลา คือบอก นี่ครับผม เรือสามตัวครับ ปลาดุกเอาไปป่นสองตัวนะครับปลาดุกต้มป่นละ เดี๋ยวมื้อนี้กินป่นปลาดุกกันครับ มีไข่พร้อมนะ ครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับ
ย่างบ่กิน
ป่นปลาดุกเฮ้ป่นปลาดุกไงป่นจะเดี๋ยวซองตัวเลยครับ ครับ นี่ครับผม ป่นแบบน้ำแข็งๆเลยครับ มาเลยครับเด้อ กินข้าวน้ำกันครับ เฮ้ก่อนกินข้าวครับผมขอ ลองข้อเนี่ยจังหน่อยครับผม อ่า ไอ้ในการครับในการ บริเหตุให้เบิ้งนะครับมื้อนี้ พอดีแม่บ้านเพิ่นเป็นคนจัดการครับผม <laughs> จัดการเรียบร้อยแล้ว มาครับมา เดี๋ยวกันครับ ถ้ามีเวลาผมจะเอาเหยื่อหวกไปซ้ำอยู่ครับ พวกขันแม่นขันแม่นเหยื่อหวกนี่น่าจะจังกว่านี้ครับ เหยื่อเขียดนี่กินเบิดทุหลังเลยแต่ว่า มันกัดเอาเครื่องหนึงครับเหลือแต่หัวหอยอ่อนตอนไว้ครับโอ้ ปลาปลาที่ใส่บ่ค่อยใหญ่มาเลยครับ ส่วนมากปลาที่แบบเอาข้อน้อยใส่ป่นครับผมหลาย
มาเบิ่งได้ดอก
แก้มหมกลิ้นไหมครับ
ขาแขว
ครับพี่น้องผมจังไรขอตัวแห่กินข้าวกันครับผมเดี๋ยวมาคลิปนี้จังไรกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย